สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ผมเองนะฮะก็ นะครับจะมานำเสนอวนไปนะครับ ผมทำในส่วนไหนผมก็จะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็ทำไปพร้อมกัน นะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะทุกท่านที่เป็นแฟนคลับ ทำเป็นงานอดิเรกนะฮะคือชอบแล้วก็ทำ นะฮะก็หาเก็บไม้ข้างบ้านริมสวนข้างทางมานะฮะแล้วมาสร้างงานบอนไซไปด้วยกันนะฮะนั่นนะถูกต้องแล้วครับเป็นการประหยัดแล้วก็เป็นการฝึก ต่อไปเราจะสร้างงานเป็นอาชีพค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะมีแฟนคลับถามนะครับต้นบอนไซเป็นอย่างไรนะครับ หลายท่านทีเดียวโดยเฉพาะที่เป็นมือใหม่สุภาพสตรี นะฮะผมก็จะ ขอตอบอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะต้นบอนไซนั้น ไม่มีนะฮะแต่ว่าบอนไซนั้นเป็น รูปแบบเป็นหลักการและวิธีการในการสร้างสรรค์ นะงานชนิดหนึ่ง แล้วก็สร้างงานเกี่ยวกับต้นไม้นั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับไม้ดัดไทยนะฮะก็มี วิธีการมีเทคนิคในการสร้างมีรูปแบบชัดเจนของเขาเช่นเดียวกันนะครับ งานบอนไซก็เหมือนกันนะฮะมีหลักการเทคนิควิธีการ ชัดเจนนะครับ ที่ดูนะฮะตั้งแต่โบราณนั้นนะฮะผู้คนเนี่ยมนุษย์เราก็สังเกตธรรมชาตินะฮะมองไปเห็นธรรมชาติสวยงามก็เลย เลียนแบบธรรมชาติมาไว้มาเก็บไว้ใน ภาชนะนะครับในกระถางอย่างเงี้ยฮะลักษณะนั้นบอนไซจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้น การที่เราสร้างไม้แต่ละต้นเนี้ยนะครับไม้อะไรก็ได้ครับแต่มีคุณสมบัติคือ ให้ใบเล็กสักนิดหนึ่งนะฮะกิ่งเหนียวไหมเป็นไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็นำมาสร้างสรรค์ลงไป นะฮะเก็บไว้ เชยชม นะเป็นงานอดิเรกนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือที่มานะครับสรุปเลยว่าต้นบอนไซคืออะไรนะครับ เพราะนั้นมาดูนะครับต้นไม้ที่ผมจะนำเสนอวันนี้คือเพรมน่าไต้หวันนะฮะมาดูกันครับ ผมก็จะนำเสนอแบบ วนไปนะฮะไม้บางชนิด ผมก็ไม่สามารถที่ทำให้จบได้ใน คลิปเดียวนะครับให้ไม้จบเลยอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้อง ไล่ดูนะฮะท่านที่สร้างใหม่นะฮะวันนี้จะเสนอใน ในตอนที่ รายละเอียดของกิ่งนะครับไม้ซึ่งสามารถที่จะ จบแล้วนะฮะสร้างกิ่งหลักนะฮะกิ่งหลักก็คือกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้า กิ่งหกนะครับตั้งยอดอย่างเงี้ยครับ นะ หลังจากนั้นนะครับเราต้องการที่จะมาสร้างรายละเอียดนะฮะรายละเอียดคือกิ่งแขนงและกิ่งย่อยออกจากกิ่งหลักนั่นเอง นะครับ ทีนี้เพรมน่าไต้หวันนี่เป็นไม้ที่เหมาะเพราะว่าเขาแตกได้ง่าย นะยิ่งตัดยิ่งใบละเอียดเล็กนะครับ ก็จะทำให้เป็นทรงพุ่มสวยงาม นะไม่บังโครงสร้างตายยากด้วยนะครับ ทีนี้ในในกรณีที่เราต้องการสร้างรายละเอียดอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผม ผม ริดใบนะครับต้องริดใบออกให้หมดเลยนะครับไม่งั้นเรามองไม่เห็นโครงสร้างในรายละเอียด จะต้องโกรนแบบนี้เลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องไล่ไล่มือจับออกเลยฮะ มือ ริดใบออกนะฮะตัดออกนะครับ นะฮะในส่วนรายละเอียดที่ยังไม่ได้เราก็ต้อง มาไล่ดูครับ แต่ถ้าถามผมว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดแบบนี้เลยสมมุตินะฮะ ตัดแบบนี้ครับ พอไหมนะฮะได้ไหมแบบนี้มันได้อยู่ครับแต่มันจะกลายเป็นไม้ช่อ ถ้าเล่นบอนไซนะครับรายละเอียดของกิ่งเนี่ยจะต้องออกมาซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยต้องเก็บในรายละเอียด นะฮะ เราจะไม่ตัดแบบนี้เลยนะฮะถ้าตัดแบบนี้ก็จะกลายเป็นไม้ไม้ช่อไม้ดัด นะครับไปเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นรายละเอียดของกิ่งเราต้องเก็บเก็บหมดเลยนะครับทิศทางของกิ่งอะไรก็ต้อง ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ นะฮะอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูให้ให้ดูตรงนี้นี่ผมริดไปแล้วนะครับ ริดออกให้หมดเลย เพราะนั้นนี่กิ่งสองนะฮะกิ่งหนึ่งผมริดไปแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ เนี่ยกิ่งหนึ่งก็เหลือแต่ก้านแบบนี้ครับแล้วเราจะมาเข้าลวดบังคับทิศทางเขาอีก นะก็ต้องใช้เวลานะเป็นเป็นวันเลยนะฮะใช้เวลาเป็นวันเลย นะครับ เสนอในมุมที่สร้างแรงบันดาลใจว่างานนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่งานง่ายครับ แต่ถ้าทำด้วยใจที่เรารักเขาแล้วนะครับ นะฮะใครที่ ทำใจด้วยใจรักแล้วก็จะ ทำได้ฮะอยู่กับเขาได้ทั้งวันเลย นะฮะประมาณนี้ครับ เราก็ดูนะฮะถ้าบนเราก็เอาออกนะครับ นะกิ่งข้างบนเราเอาออกเลยกิ่งที่ใน นะครับเราไม่เอานะครับ เราต้องริดออกให้หมดเลยครับ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นโครงสร้างได้นะฮะ เรียบร้อยครับตอนนี้ ริดใบออกให้เห็นโครงสร้างทั้งหมดเลยก็จะจะแกะออกแบบนี้แหละครับแล้วก็คัดกิ่งในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูก่อนนะครับสักเส้นหนึ่ง เอากิ่งนี้ก่อนนะกิ่งแรกเลย ลวดก็ใช้ลวดเบอร์สาม นะครับเบอร์สาม สามจุดห้านะครับ น่าจะพอไปอยู่ หลังหน้าเส้นหลักอยู่นี่นะครับ ข้างซ้ายขวาซ้ายนะเส้นหลัก เราก็ไล่แบบนี้ครับ ซ้ายขวาซ้ายไป นะในรายละเอียดของกิ่งนะครับ แล้วก็จะเข้าคู่กับกิ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าลวดเสร็จก่อนนะครับเราจึงจะมาจัด นะเราเข้าให้ครบนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เอ่อเวลาเราไปบิดดัดลวดนะครับมันจะทำให้กิ่งย่อยนะหักได้นะครับ ถ้าเราไปบิดดัดก่อนต้องเข้าลวดให้จบก่อนนะครับ เข้าทุกกิ่งเลย นะครับการเดินลวดนั้นก็ไปในเส้นหลักนะครับ นะฮะซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยฮะ เราก็ต้องดูว่าเราจะเอาเส้นหลักเส้นไหน นะฮะ นะครับไล่มา ให้ระวังกิ่งนะฮะถ้ากิ่งหักเนี่ย ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับ กว่าจะได้ ซ้ายขวา ซ้ายเส้นหลักเส้นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงนำเสนอไว้นะฮะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นกระบวนการขั้นตอนในการดูแลไม้นะครับ ถ้าเราได้ไม้ที่จบแล้วหรือเราได้ไม้สำเร็จรูปอย่างเช่นลิ้นซานมาเข้าลวดในลักษณะนี้ นะฮะเราต้องริดริดใบออกให้หมดเลยนะครับเพื่อให้เห็นโครงสร้างของกิ่ง นะครับเมื่อเห็นโครงสร้างนะฮะก็คัดกิ่งออกก่อนนะฮะคัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกให้คงกิ่งที่ เราจะสร้างไว้นะครับหลังจากนั้นก็ต้องมาเข้าลวดในรายละเอียดนะฮะ แล้วก็ต้องเข้าลวดเส้นหลักนะครับเส้นแขนง แล้วก็เส้นย่อยกิ่งย่อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาบิดดัดโค้งงอไปในทิศทางที่เราต้องการ นะฮะก็ดูแลไปอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นเราก็นำไปเลี้ยง นะเพื่อที่จะให้ กิ่งย่อยเขาแตกออกมาเพื่อให้เต็มพุ่มนะในลักษณะนี้ก็วนไปแบบนี้นะจนกว่าไม้ที่จะได้ไม้ที่สวยงามนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมเราก็มาสร้างงานไปด้วยกันกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอไม้ในลักษณะนี้แหละนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ